สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับตอนนี้วันนี้เรามีมาอีกคัน เอฟ ซี เรามาไกลแล้วเดี๋ยวสักพักเราจะได้สัมภาษณ์ว่ามาจากไหนนะครับมา อันนี้เป็น Ford Ranger ปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด แล้วนะครับตัวใหม่ เดี๋ยวเราจะ ลงมาเลยครับลงมาเลยเดี๋ยวจะขับขึ้นเอง อ่าอันนี้ เอฟ ซี เรามาด้วยใจครับมาด้วยใจอ่ามาจากไหนแล้วครับเนี่ยวันนี้
มาจากกาฬสินธุ์ครับ
อ่ามาจากกาฬสินธุ์นะครับอ่าเห็น จากเนี่ยจากที่ไหนมานะครับจากคนแนะนำ
ดูจากยูยูทูบครับ
อ่า จาก YouTube เนาะ
ครับ
ครับอันนี้มาเดินทางจากกาฬสินธุ์มานะครับตอนนี้มาถึงที่ปากช่องมาโดยสวัสดิภาพแล้วแล้วก็ออกจากนู่นมาประมาณกี่โมง
ออกมาประมาณหกโมงเช้า
หกโมงเช้าเนาะแต่ตอนนี้เป็น รถ Ford สองจุดสอง ปีสองพัน สิบหกหรือสิบเจ็ดเนี่ย ปีสองพันสิบเจ็ดนะเอาคาดไว้ไม่ผิดเดี๋ยวเราจะมาดูในการถอดออกล้าง สมองเกียร์เปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็ reset โปรแกรมนะครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวขับขึ้นลิฟต์แล้วก็จะได้ถอดดูเราจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับตอนนี้ก็ยกรถขึ้นมาที่บนลิฟต์เรียบร้อยแล้วครับเตรียมตัวที่จะถอดน้ำมันเกียร์เราจะได้ดูว่า มัน ดำหรือมันขาวหรือมันดีไม่ดียังไงนะครับ
สองแสนกว่านั้นนะกลัวจะดำปีเลย
อันนี้สองแสนกว่าแล้ว
ครับสองแสนครับสองแสนสาม
ดำแน่นอนแหละ
ครับ
ถ้าถึงสองแสนนะ
ครับ
ไม่ไม่รอดแล้ว
ครับ
สองแสนกว่าเนี่ย ถือว่า ยังไม่เปลี่ยนสักครั้งเลยเหรอ
ยังเลยครับ
ยังเลยโอ้ ปล่อยยังไงต้องสองแสน
เครื่องท้ายกับไอ้เนี่ยผมไม่เคยเปลี่ยนเลย
อืม ปกติมันไม่น่าปล่อยให้ถึงสองแสนถ้าเกิดมันเสียมาเนี่ย
เพราะว่า
ทางทางศูนย์บริการเขาไม่ได้แนะนำเหรอ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็ค เช็คไอ้เนี่ยผมก็เข้าศูนย์ตลอด
อืม อ่ะดูสิ โอ้ ดำปิดปี
สองแสนสามแล้วมั้ง
อ่าไอ้ถังรองรับน้ำมันเกียร์เนี่ยแบบ ดี ไอ วาย ทำมาจาก ถังแก๊สนะครับ แก๊ส แอล พี จี ที่เลิกใช้แล้วทิ้งแล้วเอามา modify ใหม่ ไม่ต้องไปซื้อถังให้ราคาแพงนะครับอันนี้ การถอดน้ำมันเกียร์ออกแบบบ้านๆก็คือต้องใช้ สายยางดูดออกแค่นี้ครับรุ่นนี้ไม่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 มีน็อตถ่ายที่อ่างนะครับ เดี๋ยวเรา ออกมาเรื่อยๆ อ่า คลิปนี้เราไม่ได้ ทำให้ดูเป็นขั้นตอนนะเอารื้อออกมาดูแล้วก็ออกมาให้ดูเป็นชิ้นส่วนได้เลยเพราะว่าทำไว้หลายคลิปแล้ว ที่วิธีการถอดแต่ตอนนี้ก็ถอดแยกออกมาให้ดูเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยนะครับก็ออกมาแบบนี้ความสกปรกของมันมีในตัวอ่ะเดี๋ยวเราทำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวประกอบ ล้างให้สะอาดแล้วเราจะได้ประกอบเข้าไปจะได้ออกมาจะได้ดูว่า ทำไงแล้วเจ้าของเขาจะ พอใจไหม ถูกใจไหมนี่ไหมความสกปรกตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กดูดไฟนะครับแล้วอย่างตัว ที อาร์ sensor ตัวนี้ มีแต่ เศษผงฝุ่นติดอยู่นะครับ ทั้งสองทั้งสองตัวเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวเรารอตอนที่ไปลองกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทำให้ดูและจะได้ ฟังจากปากเจ้าของว่าทำแล้วลื่นขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมไหมครับ หลังจากที่เรา ล้างสมองเสร็จแล้วต้องมีการ reset หรือ learning เกียร์ ด้วยเครื่องมือที่ของเรามีและที่ทันสมัยนะครับเดี๋ยวดูการทำงานนะครับ ตอนนี้เราจะเข้ามาสแกนในแต่ละตัวของกล่องโมดูลที่มีในที่มีทุกกล่องที่อยู่ในตัวรถนะครับ นี้เราใช้เครื่องมือ ที่ทันสมัยขึ้นมาสำหรับรถ ตัวใหม่แต่ บี ซี เอ็ม ก็มามีสาม fault code อะไรอย่างนี้มันก็จะมีแจ้งมาทุก โมดูลตัวไหนที่มีปัญหาเราจะมี ขึ้นมาให้ดูแต่ละกล่องแต่ละกล่องของของโมดูลนะครับ อ่านี้ ก็มีก่อนที่จะทำการรีเซ็ตเราต้องเคลียร์โค้ดทุกตัวที่มีอยู่ข้างในนี้ออกก่อนว่ามันจะออกได้หมดไหม อ่าพวกนี้มันค้างมาจากตัวเดิมหรือเปล่า มันก็จะมีให้ดูในตัวนี้เลยว่าพอโค้ดที่มันมีค้างหายไหมอ่าหายมาเรียบร้อยต่อไปก็เป็นการ เข้าไปในตัว รีเซ็ตใน ตัวโมดูลนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้ามา ในแต่ละตัวตัวเลยนะครับ อ่าโอเคเรียบร้อย ก็อ่าเรารีเซ็ตอย่างอื่นต่อไป throttle ปีกผีเสื้ออย่างเงี้ย สัตว์แก๊ส อ่ะอันนี้ตัวสำคัญก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว เราจะได้ไปทดลองวิ่งในทาง อ่าตรงในตัวจริงเลยตอนนี้หลังจากเสร็จสิ้นจากการล้างสมองแล้วก็เอ่อล้างสมองเสร็จเรียบร้อยรีเซ็ตโปรแกรมเสร็จตอนนี้ถึงขั้นตอนการที่เราจะออกไปลองวิ่งดูนะครับอ่ะไปลองดู อ่ะลองออกไปที่เป็นยังไงอ่ะลองวิ่งเลยตามสไตล์ที่เราเคยวิ่งนะครับ อ่ะ ลองดู อ่ะเป็นไงมั่ง ค่าการตอบสนองในการวิ่งของเราเนี่ย
รู้สึกว่าจะ พุ่ง วิ่ง ออกตัวดีกว่าเก่า แล้วก็นิ่ม
อ่า อ่ะลองดูไป เรื่อยๆก่อนครับตอนนี้เรามาวิ่งที่เส้นทางรองรถนะครับอันนี้ทางหลวงทำไว้ให้อย่างดีนะครับไว้สำหรับรองรถเลย อ่า เราวิ่งไปลองไปให้เสร็จ ไปยาวเสร็จแล้วก็ลองจอดแล้วออกตัวใหม่อีกทีนึงหาที่จอดแล้วก็ออกตัวใหม่ที่ว่าเป็นยังไง อาจจะวิ่งยาวไปในเส้นทางที่เราจะ ลองนะครับ ไปยาวไปเลย พอเรา ล้างสมองเสร็จ ก็ต้องมีการ reset โปรแกรมใหม่ให้มันกลับคืนค่า standard แล้วก็ เพื่อคืนค่าโรงงานของมันทุกอย่างในเมื่อมัน อ่านกันเจอ มันก็จะทำให้การวิ่งหรือเปลี่ยนเกียร์ smooth ขึ้นนิ่มขึ้น นะครับถ้ารถที่ใช้ไปนานๆต้องมา reset ใหม่นะครับ ลักษณะการวิ่งทุกอย่างเหมือนกับที่มาไหม
เปลี่ยนต่างกันเยอะเลยครับ
อ่าต่างกันเยอะ
ครับ
อืม
เพราะว่านี่ตอบสนองดีกว่า เพราะว่า นิ่มกว่ากว่าเดิม
อืม นี่แหละ
รู้สึกว่าจะ
อ่าคุ้มค่าจากการที่เราวิ่งมาจากกาฬสินธุ์มาถึงปากช่องนี่ไหมเนี่ยหลายร้อยกิโลนะ
คุ้มครับ ครับ
นี่ครับว่า เอฟ ซี ของเรา ถึงจะอยู่ไกลแค่ไหน ระยะทางไม่สำคัญครับอยู่ที่ว่า ความมั่นใจ ในตัวช่างหรือว่า เรา ศรัทธาใน การทำงานของเราเนี่ย ระยะทางไม่ใช่ปัญหาแล้วก็ไม่ไกลครับอย่างเงี้ยอ่ะกลับรถได้ครับ กลับคืน แล้วลองดูเวลาเราจอดแล้วออกตัวใหม่อย่างเงี้ยมันจะมีกระตุกไหมยังไงนี่ อ่ะ อ่ะเบรกให้สนิทก่อน อ่ะลองเข้าเกียร์ใหม่ อ่ะไปออกไปได้ทีนี้ อ่ะ โอเคแสดงว่าอย่างนี้ก็ใช้ได้สมบูรณ์เตรียมตัวกลับบ้านได้เลยเนาะ
ครับผม
ครับอ่าเราก็ขอการหยุดการ ถ่ายทำและสัมภาษณ์ของ เอฟ ซี เราแค่นี้นะครับ